481ถึง720นะขอเรียนเชิญ standby ด้านหน้านะฮะ ระหว่าง 481
พยายามมานับคิวกันใหม่แล้วไปยืนให้ตรงกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ
อ่าฮะ
เราต้องเคารพกฎกันนะคะเดี๋ยวเราจะสื่อสารผิดพลาดกันไปเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเอาไปสื่อสารต่อแล้วทำให้เราเข้าใจเราผิดอะค่ะเพราะจริงๆช่องวันเนี่ยรันเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะกฎก็ต้องเป็นกฎนะไม่ขึ้นมาแล้วเราสามารถซ้ายเคลื่อนขวาวิดีโอก็เคลื่อนไหวได้
อ่า ให้ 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 ให้บอยแรนดอมมาได้ทำงานบ้าง นะสุ่มๆบ้างนะสุ่มๆบ้าง
คิว 481อยู่ตรงไหนยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมคะ481
481
481ถึง720อยู่ตรงไหนคะ
เชิญครับเชิญตรงนี้เลย โอเคครับผมเชิญตรงนี้เลย ไปที่
481ถึง720เดี๋ยวทีมเปิดประตูให้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันมี error นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะรันมาเพื่อที่จะให้ทุกอย่างไม่ล่าช้านะคะตอนนี้ศิลปินก็รออยู่บนเวทีนะ
เรียนเชิญนะ
เชิญเลยค่ะ Thai international fans, please follow the rules. โอเค ตอนนี้คิวอยู่ที่ รันอยู่ระหว่าง ที่720นะคะ ตอนนี้709แล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตรงนี้ นี่เลขอะไรคะตรงนี้เลขอะไร815
อ๋อ แล้วบรรดา400กว่าๆเขาหายไปไหนหมดแล้ว
ไปไหนอะ โอ้ยมันเป็นไปได้เหรอที่มันจะหายไปเป็นหลักร้อยอะ
เออ รอบนี้นะฮะใครที่มีบัตรคิวตั้งแต่หมายเลข 481 ไปจนถึง 720 นะฮะขอความกรุณาฮะแสดงตัวและเชิญไปด้านหน้าเวทีฮะ
แบบนี้นะคะถ้าเกิดหลังจากนี้พอเราแจกไปแล้วหมายเลขที่เรากำลังเรียกอยู่ตอนนี้ถ้าคุณกลับมาคุณจะไม่ได้รับปฏิทินจากมือนักแสดงแล้วนะคะ
ครับผม
ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งนะ
ผมขอ
จะไปต่อแถวใหม่แล้วกลับมาใหม่หมายเลขบัตรคิว ทีมงานเห็นนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตตัดสิทธิ์นะคะตรงนี้นะ
โอเค
480 ถึง 720 นะคะ
480 ถึง 720 นะผมเชิญด้านหน้าเวทีครับชูบัตรคิวแล้วเชิญด้านหน้าเวทีเลยฮะ
ค่ะไม่อย่างนั้นก็จะไม่ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันมีกิจกรรมที่ต้องทำต่อเนื่อง
480, 480 to 720. Show your card นะ Come here, come here.
480.
To 720. Please show your number.
Okay.
No.
หมดแล้ว
อ๋อ รอนะจ๊ะรอนะจ๊ะ
โอเค รอบต่อไปเลยนะคะ
รอบต่อไปแล้วครับว่า
รอบต่อไปเชิญเลยค่ะ
อ๋อเอารอบต่อไปก็คือเรากลุ่มนี้เลยนะ
อ๋อเชิญเลยค่ะเชิญนักแสดง
อ๋อ โอเค Please come. เชิญนะเชิญนะ โอ้โหอังกฤษเราก็นักท่องเที่ยวด้วยอังกฤษเราระดับนักท่องเที่ยวด้วยสิ ระดับซื้อข้าวกินด้วยอังกฤษเราเนี่ย
เดี๋ยวรอบสุดท้ายนะคะที่เราจะแจกนะคะคือ 720 ถึง 1,000 นะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ในรอบที่ได้หมายเลข 720 ถึง 1,000 จะไม่ได้ขึ้นมารับปฏิทินแล้วนะ ตอนนี้ทีมงานยังมีพื้นที่ให้กับท่านอยู่นะคะ 720 ถึง 1,000 คือรอบสุดท้าย 700, 720 to 100, 20,000. Please come to the row, please. The next round, please. 700 to 1,000. Next round, please.
สำหรับรอบนี้นะ 480 to 720. Please show in the front of stage now, right now.
ก็คือเป็นเรื่องราวของการไม่ทราบเนี่ยจริงๆยังมีคนไทยอยู่ เขาไม่ทราบคิวทุกคนเราก็พยายามจะ announce ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแต่คือ พี่ๆคนไทยค่ะ รอบต่อไปนะคะ ในรอบ 480 ถึง 720 ถ้าคุณมาต่อแถวหลังจาก 1,000 คุณไม่ได้แล้วนะคะ
รอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
ตัดทิ้งแล้วนะ
โอเค
ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าตอนนี้ แถวหลังอัดกันเป็นปลากระป๋องแล้วนะคะ ยืนติดกันเป็นแผงกดทับแล้วค่ะตอนนี้
เอาละผมขออีกขอเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ 480 ถึง 720 นะฮะถ้าคุณยังมีหมายเลขนี้อยู่ที่มือขอความกรุณาโชว์ตรงหน้าเวทีเลยฮะ ไหนฮะ
อย่าลงผิดนะคะทางนี้ทางอยู่ทั้งหลังเวทีแล้วก็บรรยากาศบนเวทีแล้วก็บรรยากาศที่อยู่ใน CentralWorld นี้ให้ได้ดูเป็นๆแน่นอน
อุ้มตามทันเหรอ อุ้มเร็วมากนะ
เพราะแฟนๆรอไง
โอเค เอาเป็นกำลังใจให้
จริงๆ
ขอดูด่วนแบบวันสัปดาห์นี้เลยสัปดาห์นี้เลย
ไม่บ่อยหรอกที่มันจะมีเทปแบบนี้
อ๋อ
ที่แบบถ่ายทำวันจันทร์วันอังคารแล้วออกอากาศวันอาทิตย์เพราะว่ามันจะมีกระบวนการขั้นตอนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เคยฟังกับครอบครัว
อ่ะทุกคนคะ
ยังไง
ตอนนี้คิวเป็นยังไงคะ
ครับ ทำไม
ทางนี้กำลังคะ
Next please, who's next? Which number? Which number? Yes, please.
อ๋อมันมีการนับแล้วก็คิดว่าไม่ตรงอย่างนี้เหรอคะหรือเปล่า ช่องวัน31นะคะที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งตารอคอยมาไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วปฏิทินช่องวัน31ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ
ดาวน์โหลดได้นะฮะที่ www.one31.
.net ค่ะหรือว่าเข้าไปใน Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook Fanpage ของช่องวัน31นะคะก็จะมีจิ้มลิงก์นิดเดียวก็จะขึ้นไปเลยทั้งแนวตั้งแนวนอนอยากจะได้ไทยหรือไม่เขียนก็คือดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ได้เลยทุกตัวเลย
ก็ให้เป็น คุณความสดชื่นในแต่ละวันที่จะแบบว่า เขาเรียกอะไรวางแผนชีวิตตัวเองในแต่ละเดือนนะ
ค่ะ
จะไปไหนแล้วหยุดยาวเมื่อไหร่ไปไหน
เพราะว่าจริงๆอะปฏิทินช่องวันมันมีความพิเศษของพี่แบงค์คือมันจะมีพื้นที่ให้เราจด
อยู่แล้วการนี้รวมทั้งนักแสดงจากละครช่วงหนึ่งทุ่มด้วยนะครับผมที่จะปรากฏอยู่ในนี้โอ้โหแต่ละคนที่ระดับเขาเรียกว่าตัวเรียกเรตติ้งเลยนะ
31 ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเรียกจริงๆอ่ะจิ้มไปที่หน้าไหนคะ ทุกเรื่อง
อะไรนะ
จิ้มไปที่เดือนไหน มันเป็นรายการในดวงใจของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจริงๆค่ะ
ปังปังปังจริง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนทุกๆผลงานนะคะผลงานต่างๆนะคะที่ออกอากาศไปเมื่อปีที่แล้วและปีที่ผ่านๆมานะคะ ดูซ้อนฟังได้เลยค่ะทางแอปพลิเคชันวันนิวค่ะ
เชิญครับ
เชิญเลยค่ะเซตต่อไปเชิญได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีโชว์เด็ดๆอีกเยอะมากเลยนะ
โอ้ไม่เยอะแล้วจ้ะไม่เยอะแล้วเพราะว่าเผลอแป๊บเดียวจะถึงช่วงสุดท้ายโชว์ชุดสุดท้ายกันแล้ว
แล้วมันเป็นโชว์ที่เป็นเยอะไปด้วยปริมาณและเยอะไปด้วยคุณภาพและเยอะไปด้วยเสียงกรี๊ดอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
พี่เนี่ยดูจากรายชื่อสิ ไม่กรี๊ดไม่ได้เลยนะคะ
โอ้ยต้องกรี๊ดต้องกรี๊ดดังๆเลยเพราะว่าแบบว่า
ไม่คุณช้าเพลงเลยบอกว่าเพลง
เอางี้ดีกว่าผมขอมาอย่างนี้หน่อยผลงานที่เอามาโชว์ในช่วงสุดท้ายนี้นะเพลงที่กำลังดังๆอยู่ตอนนี้เลยกำลังโปรโมทกำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลย
ก็ร้องได้เต้นได้นะคะทุกคนนะคะ เผื่อบางทีคนที่เขาไม่ได้มาดูในวันนี้หรือว่าเอ็ดมาแล้วนะคะ น้องทะเลนะคะ
แม่ เก็บไม่มาซ่อน
เนี่ยแล้วอุ้มเชื่อว่าแฟนๆที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้คงจะตื่นเต้นนะ
รอแม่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  วันที่4นะ1 2 3 4โอเค
ค่ะนี่เป็นครั้งแรกนะที่น้องโกตุนได้มีโอกาสมานั่งแจกปฏิทินให้กับรายการช่องวันนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่สนับสนุนรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่สนับสนุนช่องวัน 31นะคะ
แม่จ๋า อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับแม่ครับมา
เชิญค่ะ ทุกคนถ้าจะถ่ายวิดีโออย่าลืมกด record มาก่อนนะคะ
โอ้ขอบพระคุณครับแม่ สาธุครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนสามารถดูทางช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะตอนนี้นะ
เอาที่ไหนล่ะที่ไหนล่ะ เฟซบุ๊กป่ะเฟซบุ๊กช่องวัน31ป่ะ เชิญค่ะ
Facebook ช่องวัน31นะคะทักทายแฟนๆที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะตอนนี้มีการแจกปฏิทินนะคะบนเวทีนะมีศิลปินเยอะมากเลยค่ะรอบนี้เมื่อกี้นั่งกันอบอุ่นเลยนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะใกล้ๆกับอุ้มนะมีน้องบีนะคะแล้วก็มีน้องทะเลที่หลายคนอาจจะจำไม่ได้นะคะใครที่ไม่มาต่อพิกาคือเป็นเดนะคะที่มีผมแล้วนะคะอาจจะไม่คุ้นตานะ
ตอนนี้คือแบบ
ใช่อะ
ตอนในห้องแต่งตัวแบบเฮ้ย
ตอนแรกคุ้นๆ
เอ้ย
แต่ว่าใครนะ
อ๋อ
บนเวทีนะ มีน้องผิงผิงนะคะเดอะโกลเด้นซองนะคะแล้วก็มีน้องโกตุนนะคะนี่โกตุนนี่แฟนๆเขาเยอะมากนะโดยเฉพาะช่องทางออนไลน์นะแม่ๆที่ไม่ได้มานะคะ มีน้องเจ้าคุณด้วยผลงานปีที่ผ่านมาของน้องเจ้าคุณก็ปังมากๆจริงๆนะคะ ตอนนี้ที่อ๋อใส่พี่ก็แบบความสมรสไง
โอ้ย เรื่องดีเรื่องน้องๆเนี่ย
เลี้ยงดีมากใช่แล้วก็น้องอินเตอร์รุ่งระดานะคะนี่มาในลุคผมสั้นนะคะหลังจากที่ถ่ายนักตบบ้านโคกปังจบปุ๊บตัดผมทันที ตามความปรารถนาที่อยากจะตัดผมสั้นแล้วก็ติดกัน
อ๋ออยากตัดผมสั้นเหรอ
อยากตัดผมสั้นแต่ว่าถ่ายละครเป็นละครทีวีนะคะ
ถ้าเป็นรุ่นพี่นะเพื่อนเพื่อนตัดผมสั้นอย่างนี้นะมีข่าวลือว่าโอ้บาป
เราอะ แล้วก็ถัดจากน้องอินเตอร์นะคะคือน้องชาเลตนะคะ
คุยพ่อหน่อยคุยพ่อหน่อยคุยพ่อโอเคโอเค
น้องชาเลตนะ
โดยเฉพาะหน่อย
ปีที่ผ่านมานะโอ้โหผลงานบางกอกคณิกานะคะก็ทำให้หลายๆคนได้เห็นความสามารถนะคะเดี๋ยวปีนี้ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะกับซีรีส์เรื่องเอสนะคะ
สวัสดีมากครับน้องลูกเฟิร์น
เฟิร์นนพยานะคะปีที่ผ่านมาก็สุดปังเลยนะคะ
ว่าอยู่ตรงนี้ครับ
แม่หลวงนั่นเองนะคะ
ขอบคุณนะว่าที่มา
กระแสตอบรับยังท่วมท้นอยู่เลยนะคะฝากติดตามผลงานทุกๆผลงานของนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะส่วนไบร์ทนรภัทรนะคะเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนมา
เสีย
host
เฮ้ย
คนพระจันทร์เป็นกระต่าย
เขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับบาร์โฮสเป็นของโฮสอย่างเงี้ยเหรอ โฮสต้องแบบ
พี่ปู่เอกสิทธิ์กำกับ
รัก ใครนะ
พี่ปู่ที่กำกับเรื่องผู้ชาย
อ๋อคุณก็สาวไปเนี่ย
โอ้แซ่บมากเพื่อนกันนะเนี่ย แล้วก็พี่แจมหลายคนรอคอยผลงานของพี่แจมรัชตะ
เร็วๆนี้เห็นเขาเป็นขุนโจรเลย
เรือนโทนแสงไม่ใช่โจรเรือนโทนแสงก่อนเรือนโทนแสงโอ้โหดาราเยอะมาก
เออ อ๋อเหรอ เออ
มีบอยปฐมพงษ์ด้วยพี่จิ๊บสุวจนี
โอ้ อ้าวห่วงที่จอแก้วเอง
แล้วก็น้องปลายฟ้าเนี่ยที่นั่งใกล้ๆกันเนี่ยเล่นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะฝากรอชมเลยนะคะเดี๋ยวได้ติดตามกันแบบจุใจแน่นอนนะคะเรือนโทนแสงนะคะ
แล้วเรื่องที่พี่แจมเป็นโจรเสือ
เสียมันตะวันรอน
อ๋อ
ปีนี้แน่นอนเหมือนกันมากันเลยแบบจุกๆนะคะสมการรอคอยแน่นอนนะคะ
นี่หน้าเขาเดือดไหมหน้าเขาแบบภูมิใจมากที่ได้ เล่นโจรนะเนาะ
แฟนคลับอย่าเพิ่งน้อยใจนะที่ดูอยู่ทางหน้าจอออนไลน์นะคืออุ้มอยากจะเอาไมค์เข้าไปสัมภาษณ์แต่ว่าบางคนเขาแบบถือกล้องมาแล้วไง
อ่า
แล้วเขาขึ้นมาบนเวทีเขาก็ไม่ต้องการมีอุ้มอยู่ในเฟรม <laughs> เราหนูอยากให้พี่ยืนคนเดียวก่อนแป๊บนึงแล้วก็โอเคให้พื้นที่ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องบอก ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ
อ้าวพี่เจ้าของชื่อที่อยู่แล้วไงฮะ
อ๋อลี่ปฏิยายังไงคะ ยังไงอ๋อลี่
แม่
พี่ออลี่ปฏิยามีเต้นร่างสีวานารีนะ
อ่า
ฝากติดตามผลงานละครด้วยนะคะ โตโต้ภูมินะ พี่พลอยพี่เบลล่านะคะข้างหลังไม่ได้เปิดจราจรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคนมาขึ้นอีกเยอะๆเลยค่ะ
ไม่แน่เลย อ่าเชิญครับ
คุณท่านขาท่านใดที่เพิ่งจะเปิดมาดูไลฟ์
We follow the number. This way.
Everyone, you cannot arrange queue by yourself นะคะ
This way. This way. This way.
Everything by queue ค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่เข้าใจนะคะขออภัยในความล่าช้านะคะ
No, no, no. No, no, no. This way. This one.
โอเคโอเค
มีการเข้าใจผิดนะคะตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่นะคะ มีการ เข้าใจผิดคิดไปเองกันอยู่ประมาณนึงนะคะ You have to walk by your number นะคะ
ใช่ มา
If you want to arrange by yourself, you do not do that นะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องรันตาม number นะคะ คุณไม่สามารถที่จะนับเลขแล้วก็เพื่อที่จะไปยืนให้ตรงกับศิลปินของคุณไม่ได้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับตามมาครับตามมาครับ อ้าวโอเคครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ next เชิญครับ เชิญครับ Follow, follow. Follow your life. Yeah. เชิญครับ
จริงๆทุกคนก็มาจากความรักแล้วก็หวังดีแหละเขาก็อยากจะแบบอยากจะได้ให้ตรงกับดาราแต่ว่าเราก็มีคิวที่รันไว้แล้วนะคะกติกาก็คือกติกานะคะ
ครับ ครับผม เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ใครที่อยู่ระหว่าง700นะคะเชิญได้เลยนะคะ